สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ที่ตามทางช่องถวิล ภูศรีค่ายถวิล ภูศรีแล้วก็เฟซบุ๊กถวิล ภูศรี ค่ายถวิล ภูศรีก็ตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดหมู่หกตำบลท่าไหอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลนะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์หกสามสองห้าหกหนึ่งสามสี่สอง เช่นเก่าเช่นเคยเหมือนเก่าก็รายงานกันอยู่บ่ขาดสายขั้นนี้ก็จะเป็นแซที่ ไม่ แกะกล่องนะครับเด้อ อันนี้ก็แซที่ หาหาเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ร้อยห้าสิบห้า คันอยู่ทางโน้นก็ยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับเนาะแค่นี้ก็ที่มา อัปเดตรายงาน ซื้อของลูกค้าเนาะครับเนาะตั้ง ซื้อของลูกค้าผู้เพิ่นได้สั่งจองเข้ามา ลำดับที่หนึ่งที่ได้สั่งจองตะกอนนะครับก็จะเป็นของพอพรศักดิ์สารบุญ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะแม่วันดีลุงสว่าง ขอนแก่น พอไพฑูรย์จอกระโทกโคราชนะครับ พอเดชามหาชนะชัยยโสธร พอเลิศลอนน้อยอุดร พอผันชัย ชัยยโกดอุบล พอตื่นมายุ่นสกลนคร พออภิชาติท่องปานยโสธร ดาบบุญเลิศ ชัยศรียาจังหวัดพัทลุงนะครับนะจังหวัดพัทลุงกับมาปีกันนะครับ แล้วก็ พอท่องใสปัตไตนครพนมแม่ป้อม สามีล่าอุบล สิบสองก็จะเป็นพออุทิศลี่ลับยโสธรสิบสามพอทวีวงสุธาอุบลนะครับเนาะ สิบสามท่าน แล้ว ผมก็สิอ่าน รายนาม ผู้คนสั่งจองไว้สิบสามสิบสี่พ่อกุล บ้านขามป้อมจังหวัดอุบลสิบห้าพ่อไล่ศรีหาน้ำอุดร สิบหก พ่อบรรจงพ้น ซ่าจังหวัดเลย สิบเจ็ดพ่อประสิทธิ์ เกณฑ์ทวีอุบลแล้วก็สิบแปดลูกค้ามุกดาหารสิบเก้ากับลูกค้ามุกดาหารยี่สิบพ่อผาดโพท่องศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ด พ่อผู้มีศรีพุ่มอุบลราชธานียี่สิบสองช่างไทยจันละออุบล ยี่สิบสาม พ่อนพดล ไทยแก้วยโสธรยี่สิบสี่ พอเรื่องหยดพระโคศรีบุรีรัมย์ยี่สิบห้า ลูกค้าเรื่องนกท่ายี่สิบหกพอบุญนี่จังหวัดเลยนะครับยี่สิบหกท่านเข้าไปแล้ว แล้วก็ท่านต่อไปเป็น ท่านที่ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดพอสุที่ สารสะ ยโสธรยี่สิบแปดพอรุ่นยโสธรยี่สิบเก้าพ่อเบ้าหนองค่ายอำเภอโพนพิสัย สามสิบลูกค้าทางพะเยานะครับ จังหวัดพะเยา นะครับเนาะทางพะเยาก็ก็สบายใจได้เลยนะครับเด้อก็บ่ได้เอ่ยน้ำบ่อยปานใดทางเพิ่นก็ได้ ติดตามอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะเนาะครับเนาะก็คงสิได้ยืนอยู่ภาพนิ่งพออ่านรายชื่อ ลูกค้าเนาะครับ สามสิบเอ็ดพอทิพย์ พิบูลมังสาหารอุบลราชธานีสามสิบเอ็ด แม่หนุ่ย แม่หนุ่ยเกษตรวิสัย ร้อยเอ็ดสามสิบสามลูกค้ามุกดาหารอีกนะครับเนาะสามสิบสามท่านทั้งลูกค้ามุกดาหารคนใดมาเท่านี้กับเบอร์โทรก็ มือรถแล้วก็ที่ได้เช็ค แล้วก็ที่ได้ตรวจสอบไปทางนั่น ของเพิ่นเนาะครับเนาะก็เฮาก็คงสิ รายนาม ซื้อให้ให้ได้ทราบเนาะครับเนาะว่ามีไผบ้างที่ทางสองเขามารถตอนนี้ก็สิมีคันนี้ส่งทางห้วยขยุงนะครับนะทางห้วยขยุงจังหวัดอุบลราชธานี ติดตามมาด้วย รถของ พ่อไพฑูรย์เจ้ากระโทกเนาะครับเนาะ แล้วก็สิเป็น รถของ ทางพ่อพรศักดิ์จอดอยู่พูนเนาะครับเนาะก็สิ สิได้ขึ้นมืออื่นอย่างคือเฮ็ดสีเรียบร้อย สามท่านที่จะออกอยู่เร็วๆนี้เนาะครับเนาะจังไดก็โปรดติดตามเนาะครับเนาะว่าเฮาสิ คิวอีกสิบคิวต่อไปสิมีผู้ใดแน่กะรุ่นซอยกันเนาะครับเนาะว่าจะมีของเฮาแน่บ่พอสิได้ นั่นแต่ว่าก็ขึ้นหมดเลยแล้วเด้อครับเด้อขึ้นเป็น ที่เรียบร้อยรถคันนี้เป็นเครื่อง ใหม่ร้อยห้าสิบห้าคูโบต้าแซดที่ร้อยห้าห้า พร้อมเลยสตาร์ทติด ตัวนี้ครบเสร็จนะครับเนาะไฟถ่ายไฟ หน้าก็จะเพิ่มเข้าไปอีกเป็นไฟหน้าสองดวง ไฟถ่ายก็มีครบเรียบร้อยเด้อครับเด้อหากว่า ท่านใดก็อยากสั่ง หรือว่าให้เฮ็ดให้เต็มก็ก็ สั่งได้ มันก็จะมีราคาเพิ่มแน่นิดหน่อยสำหรับการเดินสายไฟมันมีไฟเนาะครับเนาะ มันก็มีการ ใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแน่นิดหน่อยบ่หลายเด้อครับเด้อให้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 ทราบ ผมก็จะ ให้พี่น้องว่า บางขั้นมันก็เฮ็ดบ่คือกันคือเฮ็ดบ่คือกันมันก็ขึ้นอยู่กับ กับลูกค้าที่เพิ่นสั่งนะครับเนาะตามราคาตัวนี้ที่เป็นตัวท็อปตัวท็อปคือว่าเอาเอาเอาเต็มมีไฟหมด ไฟเครื่องก็แห้งอยู่แล้วแต่ว่าก็ใส่ไฟหน้าเข้าไปอีกสองดวง แล้วก็ไฟซองท้ายอีกนะครับเด้อไฟซองท้าย อีกดวง ดวงใหญ่เช่นเดียวกันนะครับเนาะต้องถ่ายแล้วก็ไฟถ่าย เฮาก็ติด ครบเสร็จ สตาร์ท อยู่เครื่องอยู่หน้าเครื่องก็เลื่อนเข้ามาสตาร์ทอยู่ตรงที่เนาะครับเนาะเอา จังไดก็โปรดติดตามนะครับเด้อคันนี้ก็คงสิบ่อีกบ่โดนบ่นาน ก็สิได้ส่งทาง ลูกค้าทางห้วยขะยุงเนาะครับเนาะอ่าจังไดก็ติดตามเนาะครับเนาะจังไดก็เฮาก็ต้อง รอ รอถึงคิวเจ้าของ ลุ้นกันว่าสิ มีของผู้ใดแน่เอาจังไดคลิปนี้ก็คงสิได้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ